วิชานี้นักเรียนก็เหมือนเดิมนะครับลงชื่อเข้าให้หน่อยนะครับที่แชทเลยเขียนแค่เลขที่อย่างเดียวนะครับนะลงเลขที่เข้ามาเพราะว่าต้องใช้เป็นหลักฐานในการเก็บคะแนนนะครับนะนักเรียนเขียนเลขที่ของนักเรียนมาในแชทนะครับเป็นการเช็คชื่อเนาะจะได้รู้ว่าใครนะที่ไม่ได้เข้าบ้าง ต่อเลยเนาะวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนใครที่เข้าไม่ทันอย่างไรเดี๋ยวนักเรียนดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับครูจะส่งวิดีโอนะครับไปให้ ในทางไลน์กลุ่ม มีเสียงไมค์แทรกเข้ามานักเรียนปิดไมค์ด้วยครับ
เพื่อนมันอยู่แล้วมันเปิดไมค์เรียน
โอเคต่อเลยนะครับวิชาประวัติศาสตร์เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะนักเรียนครูอาจจะพูดไวนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเรา มันค่อนข้างจำกัดเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยโห มัน คือ เวลาเรามีแค่1 ชั่วโมงอ่ะคุณครูต้องสอนให้ได้2วิชานะครับก็เลยแบ่งครึ่งๆเลยเนาะจะได้ง่ายเลยนะครับวิชาประวัติศาสตร์มากันต่อเลยนะคนที่เข้ามาไม่ทันหรืออย่างไรนักเรียนชมคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวครูส่งไปในไลน์กลุ่มนะครับต่อเลย วิชาประวัติศาสตร์นะครับตามที่เราตกลงกันแล้วนะครับเราจะเรียนเรื่องแรกก็คือเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศที่มีภูมิภาคนะอยู่ในบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา นะซึ่ง ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย เป็นดินแดนที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียบางคนจะงงว่าทำไมเขาเรียกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะคือถ้าเป็นทวีปเอเชียเนี่ย เราจะอยู่ที่มุมด้านล่างก็คือฝั่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชียเขาเลยเรียกเราอย่างนั้นเนาะซึ่งจะประกอบไปด้วยประเทศทั้งหมด11ประเทศด้วยกัน นะมี11ประเทศนะ แยกเป็น2กลุ่ม การแบ่งกลุ่มตรงนี้ก็คือแบ่งกลุ่มในเรื่องของลักษณะ ทางภูมิศาสตร์นะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นนะครับดูครับดูที่ภาพนะครับ ฝั่งแรกครับประเทศที่อยู่บนคาบสมุทรหรือว่าแผ่นดินใหญ่ นี่เขาเรียกกลุ่มแรก นะกลุ่มที่อยู่บนพื้นดินหรือว่าสมุทรคาบสมุทรแผ่นดินใหญ่นั่นเองก็จะมีประเทศเมียนมามีไทยมีลาวกัมพูชาเวียดนามแล้วก็มาเลเซียนะครับซึ่งนี่จัดเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า เป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะหรือว่าเป็นเกาะนั่นเองก็จะประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย สิงคโปร์บรูไนฟิลิปปินส์แล้วก็ติมอร์เลสเตนะครับนะซึ่งจะเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา นะครับเนาะมี11ประเทศนะครับนักเรียน นะน่าจะพอรู้ว่าทั้ง11ประเทศเนี่ยเขาอยู่ในอาเซียนมีประเทศหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในอาเซียน <laughs> นะครับน่าจะรู้ว่าประเทศอะไรอ่ะต่อเลยเนาะ ที่ตั้ง ของ นะประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อันนี้ชั่วโมงที่แล้วรู้สึกครูให้งานนักเรียนไปนะครับในวิชาประวัติศาสตร์นะให้นักเรียน นะครับ ทำแบบฝึกซึ่งเป็นการเติมตัวเลขตรงนี้โอ้โหจะบอกว่าไอเนี่ยคือเป็นงานที่ง่ายมากๆเลยนะ นะ ก็นักเรียนดูแล้วกันเนาะใครที่มีชิ้นงานอยู่ข้างก็ถือว่าเป็นการเฉลยไปเลยนะครับส่วนใครที่ตอบผิดยังไงก็แก้ไขแล้วกันเนาะอ่ะดูเลยนะครับเมียนมานะครับอยู่ด้านบนของเรา ติดฝั่งตะวันตกนะครับนี่ตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไล่จากข้างบนเลยนะแล้วก็มาเป็นประเทศไทยนะครับมีลาวก็อยู่ติดของเรานะครับฝั่งทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้แล้วก็มีกัมพูชาอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ถัดออกมาเป็นเวียดนามนะครับไม่ได้มีอาณาเขตติดกับเราแต่อยู่ใกล้เรานะครับด้านล่างก็ติดกับมาเลเซียนะล่างลงมาก็เป็นอินโดนีเซียนะครับถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับมีบรูไนนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็มี นะครับสิงคโปร์ติมอร์เลสเตอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ห่างไกลเขาหน่อยเนาะอยู่ห่างไกลเขาหน่อยนะครับ นี่คือ ที่ตั้งของประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา อ่ะต่อมาเลยครับ ความเหมือนความต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้นะครับ ทำไมเราต้องเรียนถึงเรื่องความเหมือนความต่างนะจริงๆแล้วเราอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับแต่ จะมีความเหมือนและความต่างกันในบางจุด มีอะไรบ้างอ่ะไปชมกันได้เลย นะครับ อันนี้คือพรมแดนประเทศนะครับที่อยู่ติดกับเราอันนี้ขออนุญาตข้ามไปเนาะ ความเหมือนความต่าง หัวข้อแรกเลยครับด้านภูมิศาสตร์ครับ ด้านภูมิศาสตร์ด้านที่ตั้ง ประเทศไทยเนี่ย มีที่ตั้งที่เป็นศูนย์กลางของภาคพื้นทวีปตรงนี้นะก็มองให้เป็นตรงกลางแล้วกันเนาะ จริงๆอาจจะไม่กลางเป๊ะๆหรอกนะครับแต่สามารถติดต่อกับเพื่อนบ้านต่างๆได้ทั้งทางบกทางน้ำถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี มากๆนะครับนี่คือในด้านของภูมิศาสตร์นะครับหลายๆประเทศเขาก็มีลักษณะเป็นหมู่เกาะเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ เป็นความแตกต่างตรงนี้นะครับ ต่อมา อันนี้ นี่อันนี้ภาพนี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่าเอ้ยเราอยู่ตรงไหนของเอเชียนะครับตรงนี้เป็นทวีปเอเชียนะครับนะส่วนเราจะอยู่ด้านล่างนะครับฝั่งตะวันออกแล้วเฉียงลงมาทางใต้นิดนึงนะครับเป็นกลุ่มประเทศของเรามี11ประเทศตรงนี้นะครับ นี่เป็นภาพถ่าย ด้านต่อมาด้านวัฒนธรรมนะครับด้านวัฒนธรรม ก็มีความเหมือนความต่างกันอยู่บ้าง นะส่วนใหญ่จะเป็นความแตกต่างกันซะส่วนมากเนาะ ด้านที่มีความแตกต่างกันบ้างดูครับด้านชาติพันธุ์ครับ เขาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์มองโกลอย เขาเรียกพันธุ์ของมนุษย์ก็เหมือนเราเรียกพันธุ์สัตว์พันธุ์พืชเขาจะมีพันธุ์ของเขานะสายพันธุ์ของเขาของเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์มองโกลอยนะครับแล้วก็รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะลักษณะของ พันธุ์นี้ดูครับ ลักษณะของ ชาวมองโกลอยเนี่ยหรือว่าลักษณะชาติพันธุ์เนี่ยจะเป็นคนที่มีลักษณะเนี่ยมีผิวเหลืองหรือน้ำตาลผมเนี่ยค่อนข้างตรงนะครับเส้นผมค่อนข้างยาว ขนมีขนตามตัวเล็กน้อยศีรษะแบนกลมนะครับใบหน้าเนี่ยจะเป็นรูปทรงกลมนะครับนะแล้วก็จมูกไม่กว้างไม่โด่งมากนัก นะครับนี่คือลักษณะนันตาสีน้ำตาลนะครับนะริมฝีปากบางรูปร่างก็ไม่ได้สูงใหญ่มากอยู่ที่กลางๆนะครับนี่คือลักษณะของชาติพันธุ์ของมองโกลอยนะนักเรียนสังเกตได้ว่าเฮ้ยหน้าตาคล้ายๆคนไทยเว้ยเขาเอาคนไทยไปแต่งตัวหรือเปล่าเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะครับคือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย นะเราเป็นสายพันธุ์เนี้ย มันจึงคล้ายๆกันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับนะ นี่คือลักษณะของชาวมองโกลอย ชนชาติที่มีสายพันธุ์และลักษณะทางกายภาพใกล้เคียงกับไทยมากที่สุด ลองเดาซิประเทศไหน แน่นอนครับลาวครับนะเป็นมองโกลอยสายพันธุ์ เดียวกันก็คือ อ่านว่าอะไรเนี่ยเซียมมอยนะครับนะเหมือนกันเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับนะลักษณะ หน้าตาจึงคล้ายๆกัน นะครับนอกจากที่จะมีลักษณะเป็นสายพันธุ์คล้ายกันแล้วเรายังมีลักษณะประเพณีวัฒนธรรมนะลักษณะทางสังคมที่ค่อนข้างคล้ายกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูว่าคล้ายยังไงนะเดี๋ยวดูต่อไปนะ นี่ครับคล้ายยังไง ในเรื่องของภาษาครับภาษานะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติซึ่งแต่ละชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็มีภาษานะซึ่งแตกต่างกันไปอาจจะคล้ายกันบ้าง นะครับ ดูครับนี่คือพยัญชนะไทย นะลักษณะการเขียนนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะมีหน้าตาที่นะครับไม่ได้เหมือนในสมัยนี้นะครับนะตั้งแต่สมัยยุคของพ่อขุนรามคำแหงเนาะท่านเป็นคนคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาท่านก็อาจจะเอาลักษณะการเขียนของนะอักษรนะเขมรขอมอะไรมาบ้างนะในสมัยนั้นนะแล้วก็มานะดัดแปลงจนกลายเป็น ภาษาไทยของเรานะแต่เดิมทีไม่ได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะหน้าตาอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับบางตัวก็อาจจะอ่านออกนะบางตัวก็หน้าตาก็เปลี่ยนไปเลยนะครับนี่คือวิวัฒนาการด้านภาษา ต่อไป นักเรียนดูภาพนี้ พอทราบไหมว่าเป็นคำทักทายของชาติใด ดูครับสบายดี <laughs> ภาษาอะไรเนาะบอกเป็นหยัง <laughs> อันนี้คือเป็นคำทักทายนะครับของ ลาวนะครับซึ่งจะคล้ายๆกันคล้ายๆกับของไทยนะครับเนาะบางคนอาจจะบอกว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าบ้านพี่เมืองน้องนะซึ่งมันคล้ายๆกันนะครับมีความคล้ายคลึงกัน ดูอีกด้านหนึ่ง มาเลเซียติดทางทิศใต้ของเรา เห็นไหมครับความแตกต่างโอ้ค่อนข้างมากเลยนะเขาก็จะมีภาษานะเป็นภาษาลักษณะเฉพาะของเขาซึ่งได้รับอิทธิพลจากในเรื่องของศาสนาของเขาด้วยนะครับนะเขาจึงมีลักษณะที่แตกต่างไปตรงนี้นะครับ ประเทศเมียนมานี่ครับบางคนอาจจะเคยเฮ้ยทำไมคุ้นนะภาษานี้ทำไมคุ้นจังเลยนะครับนะการเขียนลักษณะอย่างเงี้ยทำไมคุ้นจังเลยนะแน่นอนครับเพราะว่าพม่าเนี่ยชาวพม่าเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะบางที่ที่มีชุมชนที่มีชาวพม่าอาศัยอยู่เยอะเนี่ยเขาก็จะมีนะครับเป็นภาษาของเขาเนี่ยติดอธิบายไว้อยู่เนาะอันนี้อย่างในภาพเนี่ยนักเรียนพอเดาออกไหมว่าเป็นภาษาพม่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร แน่นอนครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดนั่นเอง โอเคนี่คือความแตกต่างในด้านของภาษานะครับ นี่ภาษา นะ สระเขมร หรือว่าภาษากัมพูชานะครับเขาก็จะมีความคล้ายคลึงกับของเราเห็นไหมครับการเขียนบางตัวเนี่ยคล้ายๆกันมากเลยนะเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่ภาษาหนึ่งเลยนะครับ ต่อมา ในด้านศาสนาครับ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนับถือพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับกัมพูชาเมียนมาลาวนะในมาเลเซียบางส่วนนะครับนะแต่มาเลเซียเนี่ยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลาม ดังนั้นศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยจำนวน240 ล้านคนซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลไม่รู้ว่าปีไหนนะครับซึ่งคิดเป็น 40% ของประชากรทั้งหมดก็ถือว่าเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากนะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีลัทธิต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นมาเช่นลัทธิขงจื้อนะครับก็มีผู้คนนับถือมากในแถบๆนะเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์บางส่วนนะครับ ศาสนาคริสต์นะก็เป็นที่นิยมในประเทศฟิลิปปินส์นะครับนี่คือความแตกต่างในเรื่องของศาสนา ด้านเศรษฐกิจ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรือว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเกษตรซึ่งพื้นฐานเลยเนาะของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย นะเริ่มต้นเนี่ยมาจาก การทำเกษตรดังนั้นนะอาชีพเกษตรกรรมจึงเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่นะครับเนาะแล้วก็มีอิทธิพลในด้านเศรษฐกิจนะครับของทวีปของเราเนาะแต่ปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับการพัฒนาให้เป็นอุตสาหกรรมนะแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้นก็ไม่ว่ากัน อ่ะต่อไปอันนี้เรื่องเศรษฐกิจเนาะ นะนอกจากนั้นยังมีแหล่งทรัพยากรนะครับพวกน้ำมันก๊าซธรรมชาติแร่ธาตุต่างๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนี่คือพื้นที่ที่เหมาะสมในการอยู่อาศัยมากๆเนาะทวีปเอเชียฝรั่งเขาชอบ <laughs> ฝรั่งชอบมาเที่ยวอ่ะ เรื่องต่อมาครับ เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ครับ ภูมิหลังด้านประวัติศาสตร์ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแม้จะอยู่ใน ภูมิภาคเดียวกันเนี่ยแต่มีภูมิหลังในทางประวัติศาสตร์เนี่ยแตกต่างกัน เป็นผลมาจากยุคนี้เลยครับสำคัญเลยยุค อาณานิคมคือยุคการล่าอาณานิคมจากชาติตะวันตก ซึ่งมันมีอยู่ยุคหนึ่งที่ชาติตะวันตกเนี่ยเขาล่องเรือเขาออกเดินทางเพื่อที่จะหาเมืองขึ้นหาอาณานิคมนะครับนะของตัวเองซึ่ง ประเทศรายรอบเราก็ตกเป็นเมืองขึ้นนะครับอ่ะดูดังนี้เลยนะนักเรียนดู นะครับดูหน้านี้นะครับ อาณานิคมของชาติตะวันตกมีดังนี้ อินโดนีเซียเคยเป็นของเนเธอร์แลนด์ นะฟิลิปปินส์เป็นของสเปนแล้วก็ต่อด้วยอเมริกามาเลเซียเนี่ย เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ สิงคโปร์เป็นอาณานิคมของอังกฤษ บรูไนก็อังกฤษเมียนมาก็อังกฤษเวียดนามเป็นของฝรั่งเศสลาวก็ฝรั่งเศสกัมพูชาก็ฝรั่งเศส ไทย ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกใดโอ้โหนะปรบมือเลยครับนะก็ถือว่าเป็นประเทศที่รักษาเอกราชนะเอกราชไว้ได้ดีมากๆนะครับเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครแต่เกือบนะครับเกือบจะเป็นเมืองขึ้นเหมือนกันแต่เราก็รอดมาได้เนาะนักเรียนลองสังเกตดูนะ ประเทศในยุโรปแถบๆนั้นนะ ชาติตะวันตกเขาจะแบ่งสัดส่วนกันเห็นไหมถ้าเป็นซีกเนี้ยฝั่งเนี้ย ก็จะเป็นของอังกฤษใช่ไหมถ้าเป็นใกล้ๆเราฝั่งเนี้ยก็จะเป็นของฝรั่งเศส ซึ่งจะบอกว่า ฝรั่งเศสเนี่ย นะอยากได้เรามากๆ <laughs> แต่ไม่ได้นะครับนะเราก็ถือว่าเราก็รอดมาได้นะครับนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อนะในเรื่องเนื้อหาลึกๆต่อไปในยุครัตนโกสินทร์เราจะรู้ว่าเอ้ยทำไมเหตุการณ์มันเป็นยังไงเรารอดมาได้อย่างไรนะจะได้เรียนตรงนี้อ่ะโอเคดูต่อนะ การที่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นนะครับถือว่าเป็นข้อดี มีข้อดีด้วยนะมีข้อเสียอีกต่างหาก คือไม่ได้รับการถ่ายทอดในเรื่องของอารยธรรมคือ วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกถ่ายทอดเราจึงมีเอกลักษณ์ของเราแต่บางคนก็มองเป็นข้อดีนะ บางคนก็มองว่าเฮ้ย ถ้าเรา เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกเนี่ยเราอาจจะพัฒนาไปไกลกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองความคิดเนาะแต่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับนะก็แล้วแต่บางคนนะกันเนาะว่าจะ คิดเห็นอย่างไรในเรื่องของประวัติศาสตร์ตรงนี้ ด้านการเมืองการปกครองนะครับ ก็มีการปกครองนะครับที่หลากหลายรูปแบบเนาะก็มีทั้งประชาธิปไตยนะมีแบบมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็มีนะครับเป็นคอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยมก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับด้านการปกครองนะนักเรียนดูกราฟตรงนี้นะครับรูปแบบการปกครอง นะ อันแรกเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็จะมีประเทศไทยมีกัมพูชามีมาเลเซียที่มีการปกครองรูปแบบนี้ต่อมาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชก็จะมีบรูไนแล้วก็ต่อมาเป็นประชาธิปไตยโดยมีประธานาธิบดี ก็คือมีอำนาจสูงสุดนะครับก็มีค่อนข้างเยอะมีอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เมียนมาติมอร์เลสเตนะครับสุดท้ายเป็นสังคมนิยมก็ยังคงมีอยู่นะครับก็มีเวียดนามมีลาวนี่คือรูปแบบการปกครอง ซึ่งจะบอกว่ารูปแบบการปกครองเนี่ย ถึงแม้จะมีความแตกต่างเนี่ย นะ แต่ลักษณะทางประเพณีวัฒนธรรมบางอย่างมันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ นะครับแต่มันมีผลนะการปกครองนี่มีผลมากๆนะครับมีผลในการพัฒนาประเทศ นะคือ นะนักเรียนอย่างที่นักเรียนดูข่าวเห็นไหมครับประเทศบางประเทศเนี่ยนะมีการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองบ่อยๆอย่างเงี้ยประเทศมันก็จะไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่นะเพราะว่ามัวแต่แย่งชิงอำนาจกันอยู่นะครับก็มีผลเหมือนกันนะครับ ด้านวัฒนธรรมนะครับนะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีความหลากหลายนะครับแต่ละที่แต่ละ ประเทศก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับนะ อย่างเช่นศิลปะนะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะที่ชัดเจนที่มีความแตกต่างเช่นนะนี่ครับการแสดงเห็นไหมครับนะมีตั้งแต่บางประเทศเขาก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเขาโอ้โหมีการแสดงตั้งแต่ยุคสมัยไหนมีหลักฐาน ก็นะว่ากันไปนะครับ ดนตรีนะครับเนี่ยเรื่องตรงนี้นะครับมีความแตกต่างแล้วก็บางส่วนก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ อ่ะจบการนำเสนอ โอ้ บางคนบอกว่าทำไมครูกฤษดาพูดมากจังเลยนะครับเวลาคงเป๊ะเนาะตรงเวลาพอดีเนี่ยนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับสำหรับวิชาสังคมและประวัติศาสตร์ชั่วโมงนี้ฟังกันยาวๆเลยนะครับนะคุณครูอาจจะพูดมากนิดนึงนะครับเพราะว่า มันบางครั้งเนี่ยข้อมูลในหนังสือเนี่ยมันค่อนข้างน้อยอย่างประวัติศาสตร์เนี่ยนะเขาข้อมูลจะค่อนข้างน้อยนะครูก็จะเสริมพยายามเสริมหา PowerPoint หาข้อมูลมาเสริมให้นะครับแต่อย่างไรนักเรียนก็ใช้หนังสือนะครับอ่านหนังสือเนาะในการศึกษาหาความรู้ตรงนี้หรือใครนะจะศึกษาช่องทางอื่นนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่ตามสะดวกเลย17 16 คน16 คน ก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้เข้ามาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะคนที่เข้าลงชื่อเข้ามาก็มีแล้วนะครับมีข้อมูลอยู่ตรงนี้แล้วนะว่าใครเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามต่อไปนะว่านะสถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องดูแลตัวเองนะครับนะให้รอดพ้นจากตรงนี้ไปได้เนาะอีกไม่นานหรอกครับเนาะอดใจรออีกนิดนึงเราคงได้มาพบกันนะครับได้มาเรียนกันจริงๆนะการเรียนแบบนี้ก็อาจจะนะยุ่งยากนิดนึงนะครับก็คุณครูจะพยายามสั่งงานให้น้อยที่สุด นะครับแล้วก็ อธิบายคืออาจจะพูดมากไปนิดนึงนะครับนักเรียน นะ อาจจะแนะนำมาได้ว่าเฮ้ยคุณครูอยากให้พูดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะพูดได้แนะนำได้นะครับนะเพราะว่าหน้าที่หลัก นะครับของครูก็คือแนะนำนะครับอย่าเรียกว่าสั่งสอนเลยเรียกว่าแนะนำทำอย่างไรที่ให้นักเรียนมีความรู้นะครับเพิ่มพูนขึ้นแนะนำมาได้เลยนะ อ่ะ เที่ยง1 นาทีพอดีตรงเที่ยงตรงพอดีมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย ภาระงานนะครับมีแค่วิชาสังคมเท่านั้นนะ ประวัติศาสตร์ไม่มีแต่เดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าไว้คร่าวๆแล้วกันวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย เรื่องต่อมาเนี่ยเรื่องหลังจากนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาเซียน ครูจะให้งานกลุ่มนักเรียน ซึ่งเป็นงานกลุ่มที่ มีการ present แต่ไม่ได้หมายความว่าให้ไปรวมตัวกันแล้วทำงานกลุ่มนะไม่ต้องครับ บ้านใครบ้านมันนั่นแหละนะเดี๋ยวจะบอกวิธีว่าทำอย่างไรแล้วทุกคนจะได้ present
พอครู
ผ่านซูม
เป็นกลุ่มเหรอคะครู
นะ
พอครูเป็นกลุ่มเหรอคะแล้วก็ทำงานด้วยกัน
อะไรนะ ใช่ครับเป็นกลุ่มครับแล้วก็ถึงเวลา เราก็พูดในหัวข้อส่วนของเราซึ่งก็จะนำเสนอในกลุ่มนี้แหละให้เพื่อนๆได้ฟัง
อืม
อ๋อ present ของตัวเอง
ใช่ครับในส่วนของเรานะแต่ว่าในรูปแบบซูมเนาะบางคนอาจจะยังไม่เคยทำ ลองมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมดูบ้างนะครับ
ครูคะ ครูคะ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าแล้วกันชั่วโมงหน้าจะแจ้งว่าให้ทำอย่างไรอะไรนะครับ
ครูจะสุ่มเลือกที่หรือว่าครูจะเลือกให้เหรอคะ ครูจะสุ่มให้เหรอคะหรือว่าให้เลือกเอง
จะสุ่มให้หรือให้เลือกเอง ก็เดี๋ยวลองมาตกลงกัน เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราลองมาตกลงกันว่า
ลงมาด้วย
จะเลือกกันเองจะจับกันเองหรือจะสุ่มให้นะครับถ้าสุ่มให้คุณครูก็มีวิธีเตรียมไว้แล้วนะครับ แต่เฉพาะแค่ห้องเรานะเฉพาะแค่ห้องของห้องเราก็ เราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปนะครับแล้วก็แยกย้ายกันหรือว่าแบ่งหัวข้อกันไปศึกษาถึงเวลาพอนำเสนอปุ๊บถึงเวลากลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็มาคนแรกพูดเรื่องอะไรคนที่สองพูดเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับเป็นการนำเสนอคุณครูอยากฟังเสียงนักเรียนบ้างนะครับเนาะ <laughs> นะไม่ใช่ฟังเสียงครูอย่างเดียวคุณครูอยากฟังเสียงนักเรียนบ้างนะเป็นการ present นะครับเหมือน present หน้าห้องแหละเพียงแค่เราอยู่หน้าจอแค่นั้นเอง เนาะลองดูนะครับ โอเคมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไม่
เดี๋ยวคุณครูจะส่งวิดีโอนะครับ ที่เราเรียนกันตรงนี้นะไปให้ใน ไลน์กลุ่มเผื่อบางคนที่ไม่ได้เข้าหรือว่าฟังไม่ทันตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนไปดูย้อนหลังได้นะครับหรือว่าจะสอบถามโดยตรงที่คุณครูก็ได้เนาะ โอเคนะสำหรับวันนี้ ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับนะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสำหรับสังคมและประวัติศาสตร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ